ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านครับ วันนี้เพิ่งมาจากส่ง ส่งทรายนะครับขี่โรบอคอปครับ ขี่โรบอคอปโอ้ตอนนี้ก็ความเร็วก็แปดสิบครับ นี่ครับเจอเสี่ยนุครับนี่ เจอเสี่ยนุพอดีเลยครับ มีมิสลีนนะครับอยู่สองตัวนะด้านหลังครับ แล้วใส่ทรายมูลมาครับ ชามีชาด้วยครับ ชาสามอย่างแล้วสามอย่างแล้ว เออ แล้วครับแล้ว เออตามตูดไปครับ ใส่มา ดูบัตรท้ายครับ นี่ครับ เสี่ยนุครับ อู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะครับเหมือนกันกับรถอยู่บ้านเรานะครับ ต่ออู่เดียวกันมานะครับ น่าจะเป็นทรายสีนะครับ เป็นแดงๆนะไม่ใช่ทรายมูลครับ หรือทรายมูลก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อยู่บนรถนะครับ ตอนนี้ก็ความเร็วที่เจ็ดสิบนะครับ โอ้ทรายนี่ปลิวใส่รถนะครับ เราจะแซงครับ ฝั่งนี้บ้างครับ ครับ ไปก่อนครับ มาแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ใส่ทรายมานะครับ จะไปเทหน้างานนะครับขากลับกลับมา เมื่อกี้กลับเข้าแผนนะครับนี่กลับ กลับมาหน้างานครับ เหมือนเดิมครับเจอเสี่ยนุครับ เสี่ยนุเขาไปเททรายเรียบร้อยเขารถเบานะครับนี่ตอนนี้แต่เรารถหนักครับสลับกันครับ เดิมครับ น่าจะไปเอาทรายนะครับ ไปเอาทรายครับ สามชาตินะครับ เอาให้แกแซงมาครับ ดูแกจะแซงครับ ยังมีรถหลังอยู่นะครับ รถวิ่งขัวมาอยู่ครับ อันนี้ความเร็วอยู่ที่หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองนะ แกออกขัวมาแล้วนะครับ มาดูครับมาดูเสี่ยนุครับ รถเสี่ยนุครับรถใหม่ครับคู่ใจครับ คู่ใจเสี่ยนุครับ มีรถผมเยอะครับ เบาครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงไฟแดงแล้วนะครับ เสี่ยนุก็แซงไปแล้วนะครับไปเอาทรายแล้ว ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เขียวแล้วครับ